อาดสามดอกแหลกแหกมานมือนี้ปุ้ยเบิ่งแม่
เปิดเปิดหนึ่ง
ปุ้ย
สองสามสี่ห้า
ตัดขาทางไปเลยปุ้ย เห็ดผึ้งไข่หรือว่าเห็ดเผิงขาวจ้ะเดี๋ยวไป
งามเลยเนาะงามขนาด
แม่น งาม สองดอก สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสมัยหน่อยอีสานบ้านนาจ้า วันนี้ก็พาเดินทางเขาป่าหาเห็ดจ้ามาพบกันในวันที่ สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้เมื่อหน่อยเดินทางเขาป่ากับแม่จ้า ให้ตากล่องเพิ่นไปส่งเห็ดจ้า เห็ดละโงกกำลังออกนะพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าแต่ว่ามื้อนี้เมื่อหน่อยสิเป็นมือกล่องให้แม่เป็นมือเก็บเด้อจ้า ไปลุ้นกันจ้าว่าเขาป่ากับแม่มื้อนี้สิโซสิมานบ่ ไม้มื้อนี้ก็มาทางไม้ป่าบ้านน้องจองตำบลไหคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าจ้า ป่ะไปลุ้นน้ำกันจ้าว่าเฮาสิมานบ่มื้อนี้ไปกันเลยจ้า อาด สามดอกแหลกแหกมานมื้อนี้ปุ้ย
แล้วโคกใหญ่
คือใหญ่แท้แม่
งามแห้ง
ปาดพี่น้องจ้า สีส้มจ้า ใส่ตะกร้า อีก น้องเพิ่น มากับแม่เด้อจ้ะมื้อนี้ อีก
ยังอีกยังอีก
มันน่ะได้นี่มาหอจังเห็น มือเก็บอาจสิบ่ ถิ่นปานใดเด้อจ้ะ
<laughs> โอ้ค่ะอันติดหากไหม
ปกติ ปกติสิมีแต่มิวหน่อยเก็บ อ่า นั่นน่ะ งามๆจ้าสามจุ่ม อ้าว อีกจุ่มหนึ่งไกลๆกันจ้ะ กำลังมืนตา งามให้เนาะแม่เนาะ
งามงาม งูเหลือง
บานจ้าสองดอกโอ้หมู่บ้านแม่น้อยบ่ได้มาแวะเบิ่ง ถ่ายผู้เดียวก็บ่ถนัดปานใดจ้ะ อุ้ยปิ่งป่นเลยเลย สองดอกนี่ อืม
เหลือพี่น้องเพิ่นเอาบ่นี่ อีกไข่หนึง
นี่เนาะ กำลังมืนตา อาด ผึ่งเขาดงใหญ่
ข้าวดงใหญ่
อุ้ย
อยู่ดอกเดียว
เบิ่งขาเบิ่งดาแม่หันมาทางพี่ขา
นี่
ปื้ย
<laughs>
คันมีอีกสองดอกนี่แกงอิ่ม
แกงอิ่ม
ดอกใหญ่ค่ะจ้ะ เริ่มเทาเริ่มวายไปแล้วจะให้เพิ่งเขาดงก็ได้ เหลือเพิ่นมองละดอก ออกเป็นโมนะแม่ออกไป โง่ สีส้มจ้ะ
เนี่ยเมืองทางนี้
ทำการ เฮ็ดเฮ็ดไข่ดงเนาะ
ไข่ดุงไข่ดุงหอมเถอะเด้นี่ บ่ต้องจิ้มอันนั้นเอาเลย
ปาดมาเลย
อีดอกหนึ่งเคลียร์ถือกลุ่มอยู่
น่ะ สวยๆจ้า
หลายดอก
เบิ่งแม่
เปิดเปิดหนึ่ง
โอ้ย
สองสามสี่ห้า
บ้าน งามแห่งเนาะ
ห้า
ทำการเลย
ลังงามเลย
จอบหลายเทื่อแล้วได้อยู่นี่กำลังเห็น
ใบตองมันหนา แนมบ่เห็น หลุม
อืม อีกจุ่มนึงนะ นี่จ้ะ จุ่มที่หก หมู่หกอยู่นี่ นะโอ้กำลังงามเลยจ้ะ โอ้ไข่จ้ะ ดูตัดขาเลย
ตัดขาเลย
อีกดอกนึงไหม
นี่อีกดอกนึง
เด็ดจ้ะ พี่หันมาตัดทางกล่องที่ละตัดขา
โอ้
งามแฮงจ้ะ ไข่จ้าเอ้า ยามไปคนละทางกับแม่แม่หน่อยเก็บไปแม่ตัดขาจ้ะ ย่างไปหาแม่จ้ะได้ยินแต่เสียงหองมาว่าพ่อเฮ็ดละโงกเพิ่นว่า เบิ่งสิพ่อจักดอก นี่ล่ะ เบิ่งแม่ จักดอก
นี่ก็มีอยู่เด้อนี่
อ๋อกำลังพูเนาะ
กำลังโผล่ แต่ละหนึ่งเลย หนึ่ง สองสาม
อีก ดี
สี่ ห้า อ่ะเอาเลย
เก็บเลย มีดก็หน่อยเพิ่นว่า เพิ่นบ่ถนัดมีดหน่อย <laughs> วันนี้เอามาสวย เห็นแต่หอยพี่น้องเพิ่นเอานะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่นมาก่อน ให้มาก่อนก็ได้ก่อนจ้ะ งามแฮงเนาะสีสด เหมือนสีเหลือง เดี๋ยวนี้สีเหลืองแบบ สีเหลืองเองนั่นหายากเนาะแม่ ออกแต่สมๆจังซี่ล่ะจ้ะ
อืม
เขียนง่ายจัง โอ้ย สวยงามเลยจ้า แม่ขานกยูง อู้น้ำเนาะ
ติดน้ำติดน้ำ
โอ้คือขาจ่อย <laughs> ไป เลาะไปเรื่อยๆจ้ะ เลาะจนกว่าสิมันได้คลิปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิ่ง ไปหลุนกันเรื่อยๆจ้า หน้าแม่
ขึ้นมา
ทางทางเอ้า เลย อาด
ดอก เลย เอาดอกเล็กก่อน
หน่อยมาหาใหญ่เนาะเลี้ยงเลย
งามแห้งอู้
เมื่อวานแม่น้อยเก็บไข่อยู่นี่ แต่ก่อน เอ้ย มันขาวแม่ละขาวดงเนาะแม่เนาะ
แม่น
งามแห้งพุ่นนะ ดูชัดๆ สีเหลืองได้บัดนี้
อู้อันนี้คืออยู่ลึกแท้
ลึกบ่ได้ทุ่งเท้าเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอก
ได้
ได้อยู่ตัว
ได้อยู่แต่ว่ามันหัด ดินติดแน่นะ
เปื้อนเนาะ ถือเหยียบไข่นี่แม่ <laughs> ตอนเป็นไข่หัวรุดเลยเด้อนี่ หมวกรุด ที่สอง ไต่ตอง เปิดไหม เปิด
ใส่ละ
สองดอกไม่หน่อยปิดไว้
สองอ๋อ
โอ้ยอยู่อันนี้แห้งเนาะ
หลีเป็นหลี
อยู่เลิกแห้ง
ลึกดีอันนี้ ต้องเอาอันนั้นมันดอกเนาะ
แม่น นะ อืมงามคักตะโงกจ้า มันมันนะจ้ะ ผึ่งไข่จ้าโอ้ยขาเกือบบ่เหลือแต่ว่าดอกโอเคจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ไกลๆกัน เห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งข้าวเจ้าจ้ะแกงแสบเด้อเห็ดชนิดนี้ เอ้าพี่น้องจ้า บุดดินมาจากไหนเนาะ ผึ่งไข่ ดอกตุ๊กปุ๊กแห้งจ้ะ กระเพิงไข่จ้ะ โอ้ยแม่เพิ่นย่างไปคนละทางกับแม่หน่อยจ้ะป๊าด ดอกเห็ด ตอนซ่อนแห้ง ก็แม่นจ้านี่ก็เพิงไข่โอ้ยแยกกันหากับแม่ ปาด ดอกเพิ่นเป็นตะแกรงแสบขนาดจ้ะ นี่เห็ดที่มีหน่อย เก็บได้จ้ะ เห็ดผึ้งไข่หรือว่าเห็ดเผิงขาวจ้ะจะเอาไปให้แม่ตัดขาอู้แต่ดอกอวบๆจ้ะ ปาด
โงกยักษ์
อู้ย
โงกเหลืองยักษ์
งามแฮงเนาะแม่เนาะ ปาด ทางที่เด้อตัดขาทางที่เด้ออุ้ย บ่ถนัดปานใดแม่ถนัดสายจ้ะ อืม งามแฮง ดอก เพิ่นเกี่ยงดีขนาด
มีใบใหม่ดิ
แม่น
ถ้ามีดินฝนตกมาก็ถือดอกนี่ถือ มีใบใหม่ เอ้า ยังมี
มีเด้
ยังมีลูกอีกอยู่ตัวนี้
มินิ
นี่นี่
ลูกเพิ่นน้องเพิ่น อืมออกอยู่ในหญ้า ปาด ได้จักสิบสาวดอกบางเด้อเนาะแม่ซ้ำนี่
แม่น
งามคัก
ออก มันเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
แม่น นี่
อ่านี่นี่
อ่ะเอาขึ้นตั้งขึ้นไอ้ว่าใหญ่ใหญ่เบิ่งแน่บาดนี้ไป
เก็บ
ตาเฮา สวยจ้ะ เฮ็ดหยังแม่
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิง
เฮ็ดเพิง
โอ้น้ำอ้อยบ่
แม่น
มาเอา จักดอก
พะเนาะ เหยียบเลย
เห็นอยู่ อ่ะ
เอานี่ก่อน
มาเลย มาเลยเอามุมไก่ สองดอกว่ะดอกน้อยก็ดอกใหญ่นี่ว่ะ
ข้างหลังน่ะ ข้างหลังข้างหลัง
โอ้สองดอก เฮ็ดแสบเลยนี่
แม่น
แกงแสบ
เก่งเสีย
ยำกึดกึดเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ดอกใหญ่
ดอกนึง
สองมือมันนี่เริ่มเห็นแดดแน่ละ ฝน
พี่พี่ดอกนึง
ต้องสีใส่ โอ้
ด
ยดอกีน้อยเนาะ กำลังอ่ะ ทำ อุ้ยหอยพี่น้องเพิ่นตัดขาก็มีเนาะ <laughs> พอบอมเตะบ่ งามๆจ้ะ สองดอกเพิ่นมาพี่น้อง เห็ดอะไร
ละโงกขาว
บื้อ
ขาว
หมูขาวจ้ะ ยางจนว่าว่าสิพอมาพอเป็นแปลนเนาะ
แสนเลย
โอ้ สอง ขาวงามแฮง เห็นไหมพี่ ขา ไม่น่าเข้ามาตึกหมู เอาดอกนี่ <laughs> แล้วแต่ของเพิ่น มองละดอกสองดอก ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ตัวแดง <laughs> ไปเอาดอกเพิ่น แม่นี่ได้แม่ไหม นี่แม่นอยู่บ่
แม่น
เห็นแต่แดงๆแบบแม่
คือลีดีแท้
เอาแม่บัง
อืม
งามแฮะ ไป คือ มันเป็นดอกหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่นี่ ไปแกง น้ำแดงอองตอง ดอกหนึ่งอยู่
ปุ่นดอกหนึ่ง
ตาค่ะ นะจ๊ะบรรยากาศ อุ้ยบ้านเปิงเคิงเนาะ ไม่น้อยมากก็บ่ได้มาเบิ่ง
บ้านแข็งเด่น
ทางทางอีกแล้ว จัดการแม่
บ้านขางทาง หอย หอยหอยอันนี้
หอยเพิ่นเจ็บบ่
หอยพี่น้องคนยากเกือบเหยียบนี่
มันเป็นมิวหน่อยบ่ <laughs> เออขันบ่หลอบซองก็บ่เห็นเนาะ ฮะ
ขนาดอยู่เป็นแปลนได้นี่
<laughs> นี่สิเป็นของเฮา เกือบบานดอกนี่ <laughs> ตัดเอาโดดแม่
ตัดอันนี้ได้นะ
<laughs> แม่นเบิ่งดิล่ะเฮ็ดแสบเนาะ ดอกเดียวเด้ไป
นอนก็กิน
ตัด จัดการได้ไหม อุ้ย
ผึ่งดำ
พอดีใส่กับเม็ดอันเพิ่งเขาดงได้แกงหนึ่ง <laughs> ดอกนี่ ตัด
อย่างที่ฝีมือเพิ่น
สองดอก โอ้ย
กำลังงามเลยเนาะงามขนาด
แม่น งามซ้ำ อู้นี่น้อยก็มีเนาะ
ดอกน้อยเพิ่น
ทางพี่อีกเด้อผุนพี่น้อง โอ้เฮ็ดผึ่งดัง
นั่น มีหน่อยสิเหยียบด้วยนั่นดอกนึงข้างหลังนั่น
โอ้นี่ ใส่ นี่บ่น้อยๆนี่บ่
แมน
อืมโอ้ยสองผุนตัวละแม่ อืม ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ขึ้นบ่ได้ <laughs> แต่ว่าดอกเพิ่นคือแบบเป็นออกมนๆเนาะแม่เบิดแล้วบ่
พี่ทั้งพี่
เอ้ย
พี่ดี
แม่ยางมาเห็นเด้อจ้ะอุ้ย งามแท้เดี๋ยวเด้อ ก่อน สองดอก เสียง
ดอกนี้
นี่จ้ะ เอาเลย เป็นหมู่เนาะ
ออกเป็นงูอยู่นี่
ห่มใหม่ห่มใหม่จ้ะ โอ้ย
หลีดีแท้
ห่มใหม่ห่มใหม่ มันแกงได้
อยู่ทางคุณหลายดอกอยู่เด้อมีหน่อย
โอ้ยหลายดอกเพิ่นว่าจ้ะไปเบิ่งน้ำกัน
เฮ้ยทางคุณ
เก่าดอก พ่อแม่อยู่นี่
แมน
เป็นหมู่เลยจ้ะแม่เพิ่นเห็น
พี่ทางพี่เด้อพี่
โอ้ย บ่แม่นดำกับบ่แม่น ดำแท้
ออกมนมนขาวขาว
แม่น อยากหกแน่จ้ะ
พี่อีกพี่
เอ้ย
ดอกมีเทา
เอาทีม แค่นั้นนี่ดิ มันเลยอมยกหก โอ้ตาใหญ่เขาทำงานอีกแล้วแม่มาเนี่ย
แมนเป็นจะเป็นละเด้อ
เดี๋ยวเด้อ ดูเปลี่ยนมุมก่อนจ้ะ แม่แม่ เห็นอยู่บ่ดอกนี่ บ่ เอ้ย งามคักเนาะโอ้บันไดบานหย่อน อ่ะโฮมนี่ก็ อุบอิบไหวเฮา <laughs> มารอบหน้าเฮาก็จะมาเบิ่ง ปกติสิบ่ได้บานบ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะแม่เนาะพี่น้องเพิ่นโห
แมนอยู่
โฮมนำกันไผกับเขาไผกับเขาจ้ะ เบิดแล้วบ่แม่
เบิดละหาเบิ่งใหม่อีก
ปาดเบิ่งเบิ่ง อุ้ย เต็มตาจ้ะ ผึ้งดำจ้า ดอกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะของเพิ่นกินกับปานน่ะ นี่แม่
เฮ็ดหยัง
สีหยาน
ละโงก
อยู่ผู้เดียว หกหน่อย สามมินิแล้วแม่เนาะ
ละโงก
เฮ้ย
เฮ็ดละโงก
ตอนนั้นก็เอิ้นเฮ็ดคือกัน จ้าตอนนี้ก็ได้เวลาสิพา กลับบ้านแล้วจ้ะออกจากป่าแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วจ้ะ เข้าป่าหาเห็ดกับแม่มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ สิมีแดดจ้ะ เห็ดก็ออกห่างๆจ้ะแต่ว่าก็หมานพอได้แกงอยู่จ้ะ เดินทางเข้าป่ากับแม่มื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้า แต่สิพาไปสรุปผลงาน ตาเห็ดกินนำแม่ เห็ดระโงกเห็ดเผิงเห็ดรวมๆจ้ะ ถ้าลุ้นมาน้ำกันจ้ะ ถ้าเบิ่งผลงาน ว่าสิหมานส่ำใดมื้อนี้ จ้าผลงานของเฮาเด้อพี่น้องนี่ ปื้ยตาสะออนคักจ้ะ เห็ดระโงกเต็มตาแต่ว่าก็มีเห็ดผึ่งทั้งไตน้ำจ้ะทั้งไตเป็นเห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่งรวมๆนะจ้ะ แต่ว่าลักๆมื้อนี้ เป็นระโงกจ้ะ ตาใหม่ทำงานอีกแล้วเด้อมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานเลยจ้ะแม่น้อยเดินทางเข้าป่าหาเห็ดกับแม่มื้อนี้ จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ แม่น้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เขามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้ะ เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่าหมิวน้อยสิพาไปหา เฮ็ดหยังสิโซสิมานเฮ็ดหยังแน่นะจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าผลงานโดยรวมหมานสุดยอดคือเก่าจ้ามื้อนี้